เฮนรี่เขาโทรมาบอกว่าพัสดุที่เขาส่งมาที่มีเงินอยู่ในนั้นหลายแสนเนี่ยมาถึงแล้วแล้วก็อีก ฮัลโหล ปะจันปะจัน อันนั้นลูกมาม่ากินมาม่าน้ำพริก มาน้ำพริกไป จะไปเบเกอไร น้ำพริกกับปลาทูแหมออกมาทั้งทีมเลยนะ ออกมาทั้งทีมเลย โอ้ยก็จะได้ ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนนะคะ ก็กลับมาเจอกันกับแหม่มอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เราก็มาต่อเรื่องราวของป้าเอกันเลยนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นต้องขอบคุณสำหรับทุกๆ คอมเมนต์ทุกกำลังใจ แล้วก็ทุกการกดติดตามที่มีให้ช่องแหม่มกะปินะคะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ มาค่ะ เข้าเรื่องของป้าเอกันเลยค่ะ คลิปที่แล้วแหม่มค้างเอาไว้ว่าเรามาดูกันว่าป้าเอจะเจอสแกมเมอร์หลอกหรือเปล่านะคะ หรือว่าคนที่เป็นทหารอเมริกันที่เป็นนายพลที่ป้าเอบอกว่าเป็นแฟนเนี่ย เป็นคนที่จริงใจหรือเปล่า หรือว่ามีตัวตนจริงไหม เดี๋ยวไปฟังกันในคลิปเลยนะความเรื่องของป้าเออีกสักนิดนึงนะคะว่าทำไมป้าเอถึงลำบากตอนแก่นะคะ
แหม่มจะเท้า
แล้วป้าเอเนี่ยตอนที่อยู่กับสามีไม่เก็บเงินบ้างเลยเหรอ แล้วสามีไม่ส่งเสียไม่ให้หรือไม่อะไรเลยเหรอ อยู่กันตั้งหลายปีทำไมถึงลำบาก ป้าเอเล่าให้ฟังว่าตอนที่อยู่กับสามีนะคะป้าเอสุขสบายทุกอย่าง ไม่เคยไปซื้อกับข้าวเอง และก็ไม่เคยได้ค่ากับข้าว เพราะสามีบอกว่าฉันก็พาเธอไปซื้อทุกครั้ง แล้วฉันก็ซื้อมาให้หลังจากเลิกงาน ซึ่งเธอก็ไม่ต้องออกไปไหนไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันก็ดูแลเธอทุกอย่าง ป้าเอก็ยอมรับตรงนั้น แล้วก็บอกว่าก็โอเค มีความสุขดี ไม่ต้องออกไปแบกเองไปซื้อเอง อยากได้อะไรก็รอเขา เขาก็พาไปซื้อ อยากไปไหนก็รอเขา เขาก็พาไป ทุกที่เลยนะคะ ป้าเอจะไปหาเพื่อน สามีก็พาไปนะคะ ป้าเอจะไปไหนก็ไปส่งแล้วก็ไปรับนะคะ ไปซื้อของที่ร้านเอเชียอยากกินอะไรอร่อยอร่อยแซ่บๆของบ้านเกิด สามีก็พาไปซื้อ เอาป้าพาไปซื้อแล้วป้าไม่จ่ายตังเองเหรอคะ ไม่อะทำไมต้องจ่ายเอง เขาจ่ายให้ทุกอย่าง ฉันก็แค่หยิบหยิบหยิบเท่าไหร่ก็ได้อะ คือเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีปัญหา แหม่มคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะอยู่ในเคสนี้ด้วยนะคะ รอให้สามีเลิกงานแล้วมารับไปซื้อของ แล้วก็รอจังหวะนั้นแหละเมื่อสามีพาไปซื้อแล้ว ฉันก็หยิบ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 อยากได้อะไร ฉันก็หยิบ แต่ไม่ได้คิดถึงอนาคตไม่ได้เผื่อเอาไว้ว่า ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไม่พาไปซื้อแล้ว ถ้าเกิดวันหนึ่งฉันอยากได้อะไรแล้วหยิบหยิบไม่ได้แล้วเนี่ย ฉันจะทำยังไง แหม่มคิดว่าหลายๆคนแหละรวมถึงแหม่มด้วยนะคะ ในวันที่เรามีความสุขเนี่ย เรามักจะไม่คิดเผื่อวันข้างหน้าหรือว่าวันที่เราลำบาก ถ้าเกิดว่าใครมาทักเราว่า โอ้ทำไมไม่ไปทำงาน เก็บเงินไว้บ้างนะ นู่นนี่นั่น เราก็จะย้อนก็ว่านะ ถึงวันนั้นแล้วค่อยว่ากัน อันนี้ก็คือแบบขี้เกียจนะคะ ป้าเอก็เช่นกันนะคะ ทุกครั้งที่จะไปซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นร้านไทยร้านเอเชียไหน หรือว่าร้านของฝรั่ง ก็รอสามีเลิกงาน สามีเลิกงาน 4 โมง 5 โมงเย็น กลับมาก็พาไปซื้อ หรืออาจจะแวะซื้อมาให้เลย โดยที่ไม่ต้องออกไปอีกรอบนึง เป็นเช่นนี้ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เอาแล้วป้าเอ สามีป้าเอส่งเสียทางบ้านไหม หรือว่าป้าเอไม่ต้องส่งเสียทางบ้าน แหม่มขอเดานะ ป้าเอเป็นครูมาก่อน บ้านป้าเอคงไม่ลำบาก เพราะว่าตามที่แหม่มรู้จักนะ ที่บ้านแหม่มเนี่ย ถ้าบ้านไหนเป็นครู มีลูกมีหลานเป็นครู หรือว่าตัวเขาเองเป็นครูเนี่ย ฐานะจะดีไม่ลำบาก ลูกหลานไม่ต้องส่งเสีย ป้าเอก็คงจะเป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะ ป้าเอก็บอกว่า ก็ไม่ถึงขนาดนั้น ฉันก็ส่งบ้างบางครั้งแต่ไม่ทุกเดือน วันไหนที่ฉันอยากจะส่ง ฉันก็ถามสามี เขาก็ส่งให้ 2 เดือน 3 เดือน ส่งให้ 400-500 โอ้โห เยอะนะป้า ไม่ สมัยนั้นเป็นเงินมาร์ค 400-500 มาร์ค สมัยนี้ก็ประมาณ 200 กว่ายูโร ป้าก็มีความสุขก็ส่งให้พ่อให้แม่ ไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องทุกเดือน แต่ก็มีให้ แล้วป้าไม่เคยไปส่งเองเลยเหรอ จะไปส่งทำไมก็เขาจัดการให้ทุกอย่าง สรุปแล้วป้าไม่มีเงินในมือเป็นของตัวเองเลยเหรอ ก็ไม่มีก็กินอยู่ด้วยกัน อยากได้อะไรเขาก็พาไปซื้อ อยากได้เสื้อผ้าเขาก็พาไปซื้อ เขาก็ดูแลป้าทุกอย่าง ป้าก็เลยไม่สนใจตรงนี้ นี่แหละที่ป้าบอกหนูว่าเอาเรื่องของป้าไปแชร์ได้ เพื่อใครมีชีวิตคล้ายๆป้าเหมือนเมื่อก่อน จะได้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ แล้วเขาไม่ให้รายเดือนป้าเลยเหรอคะ เขาไม่ให้แบบค่าขนมบ้างเลยเหรอ หรือนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เลยเหรอป้า ก็ฉันไม่ได้ขอ ฉันไม่ได้เดือดร้อน ถ้าฉันขอฉันก็คงจะได้ แต่ก็กินอยู่ด้วยกัน ฉันก็ไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้าว่าเราจะแยกกัน นี่แหละค่ะ คือเรื่องจริงเนาะ หลายๆคนก็ไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้า แม่มก็คนหนึ่งแหละ ไม่ค่อยคิดถึงวันข้างหน้านะเมื่อก่อนนะ ตอนนี้อายุเยอะแล้วคิดเยอะนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยอยู่ไปเหอะ เราอายุยังน้อย ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไป เราก็ได้กินเงินแม่ไม้จริงๆ คิดอย่างนี้จริงๆนะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยแหม่มก็นั่งรอเขาไปซื้อของเหมือนกัน เพราะว่าแหม่มขับรถไม่ได้ ไม่มีใบขับขี่ใช่ไหมคะ ก็รอเขาไปซื้อของ แล้ววันหนึ่งเนี่ย ไปซื้อแล้วมันลำบาก ต้องปั่นจักรยานไป ต้องหิ้วของหนักอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราไม่อยากรอ แล้วแหม่มก็เลยไปทำใบขับขี่ก็สะดวกสบายมาจนถึงวันนี้ ส่วนป้าเอเนี่ยเขาไม่มีใบขับขี่นะคะ ภาษาป้าเอดีมาก แต่ใบขับขี่ไม่มีนะคะ แล้วแหม่มก็ไม่เคยเห็นป้าเอปั่นจักรยานด้วยนะคะ ทุกคน แล้วเรื่องราวของป้าเอเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ป้าเอก็ไม่มีเลยนะคะ แหม่มก็ถามว่าป้าเอมีเงินเก็บไหม ป้าเอก็ไม่มี คือไม่มีอะไรเลย ในวันที่ออกมาจากบ้านแยกกับสามี ก็คือไม่ได้อะไร สามีก็มาเช่าห้องให้ ก็ช่วยทั้งค่าเช่าเดือนแรก 2 เดือนแรก ป้าเอก็ได้งานนะคะ ทำความสะอาด จากนั้นนะคะ พอทำความสะอาดไปสักพักหนึ่ง ป้าเอก็เริ่มมีเพื่อนมีฝูงคนรู้จักเยอะขึ้น ก็ถามเรื่องงานอื่นนะคะ ป้าเอก็ได้มาทำงานที่หนึ่งที่ได้มารู้จักกับแหม่ม เพราะว่าเราเคยทำงานที่เดียวกันนะคะ และก็ได้พูดคุยแหม่มชอบพูดคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ได้ความรู้ได้ประสบการณ์ทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีนะคะ แล้วป้าเอก็หนึ่งในนั้นนะคะ ป้าเอชอบมาเล่าให้แหม่มฟัง ทำไมถึงชอบมาเล่าให้แหม่มฟัง เพราะแหม่มก็ชอบฟังแล้วก็ชอบถามนะคะ วันหนึ่งที่แหม่มถามป้าเอว่ามีแฟนหรือยังป้า ป้าก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่และส่งสายตาหวานๆให้แหม่ม แหม่มก็พอจะเดาได้ว่าน่าจะมีคนมาคุยด้วยเหมือนที่บอกนะคะ ป้าเอไม่ใช่คนขี้เหร่และ70 กว่าแล้วยังดูดีมากๆ น่าเสียดายนะคะ ที่แหม่มไม่สามารถเปิดเผยรูปของป้าเอได้ เพราะป้าเอบอกว่าไม่อนุญาตให้ลงรูป ซึ่งแหม่มก็มีรูปคู่กับป้าเอหลายรูปอยู่นะคะ จากนั้นแหม่มก็บอกว่าป้า จริงๆเหรอ เป็นนายพลทหารอเมริกันเหรอ ป้าเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมแหม่มไม่กล้าพูดกับป้าเอตรงๆ เพราะว่าถ้าเกิดบอกแกไปตรงๆ แกอาจจะไม่ชอบ แล้วก็ทีหลังก็ไม่เล่าอะไรให้แหม่มฟังนะ แหม่มก็ถามว่าป้าเคยได้ยินไหมเรื่องอะไรเหรอจันสุดา ป้ารู้จักสแกมเมอร์ไหม รู้ทำไมจะไม่รู้พวกเพื่อนๆเขาก็ว่าป้าอยู่เนี่ยเอาเหรอเอาป้าอุ้ยตื่นเต้นอยากฟังต่อเอาเพื่อนว่าอะไรป้าเพื่อนว่าป้าแฟนป้าคนนี้เป็นสแกมเมอร์หรือว่าอะไร นั่นแหละ ฉันก็เลยเบื่อไม่อยากจะเล่าให้ใครฟังและจันสุดาพอฉันบอกใครทีไรนะว่ามีคนคุยด้วยชื่อเฮนรี่เป็นนายพลทหารอเมริกเป็นทหารอเมริกันระดับนายพลเลยนะ หลายคนที่เพื่อนรุ่นเดียวกับฉันหรือเพื่อนๆฉันเนี่ยเขาจะคัดค้านแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวโดนหลอกเขาเป็นพวกสแกมเมอร์ แล้วป้าเชื่อเรื่องสแกมเมอร์ไหมคะ ก็เชื่อฉันก็ได้ยินอยู่นะคนโดนหลอกเยอะแยะเลยจันสุดาฉันไม่ใช่คนโง่นะฉันเคยเป็นครูมาก่อนแต่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ก็มีตัวตนจริงๆเขาโทรมาหาฉันทุกวันจันสุดา เขาโทรมาหาป้าจริงๆหรอตัวเขาจริงๆหรอป้าจริงๆเดี๋ยววันไหนเขาโทรมานะฉันจะให้เธอฟังด้วยว่าเขามีตัวตนจริงๆเขาจะโทรมาทุกวันในเวลาเดียวกันคือระหว่าง 11 โมงถึงเที่ยง เมื่อป้าบอกเช่นนี้แหม่มก็ไปต่อไม่ถูกนะคะไม่กล้าคัดค้านเพราะว่าใจหนึ่งก็สงสารป้านะเพราะว่าแกอยู่คนเดียวอาจจะอยากมีเพื่อนคุยหรือ อะไรที่ทำให้แกกระชุ่มกระชวยอะไรอย่างนี้นะคะอีกใจหนึ่งก็ กลัวแกจะโดนหลอก แต่เขาจะหลอกเอาอะไรแกล่ะแกไม่มีเงินน่ะ ถ้าเขาจะให้แกส่งเงินแกเอาจากที่ไหนไปส่งใช่ไหมคะเงินเดือนก็น้อยค่าเช่าบ้าน400ค่ากินค่าอยู่ค่าตั๋วรถอะไรต่างๆอีกแกจะเหลือสักเท่าไหร่เอานะ แกคงไม่โดนหลอกหรอกหรือ ถ้าเขาจะหลอกขอเงินแกก็คงไม่มีให้เขาหรอกเนาะใครจะไปเอาเงิน100 200ใช่ไหมคะสแกมเมอร์เนี่ยเขาอาจจะไปหาคนที่มีเงินเยอะๆที่ส่งให้เขาได้ทีละเป็นพันเป็นหลายร้อยอย่างนี้นะคะ แหม่มก็พยายามชวนป้าเอคุยนะคะไม่ให้ป้าเอรู้สึกว่าแหม่มอยากรู้อยากเห็นแล้วก็อยากเตือนเรื่องสแกมเมอร์นะคะ แหม่มก็คอยถามบ่อยๆป้าเอเป็นไงวันนี้ทำงานสนุกไหมที่นี่เหนื่อยหน่อยนะป้าเพราะว่าที่นี่งานหนัก ป้าเอก็บอกว่าอุ๊ยฉันดีใจจังเลยได้มาทำงานที่นี่นะอย่างน้อยฉันก็ได้จ่ายภาษีอีกหน่อยเนี่ยฉันจะได้กินเงินเกษียณตอนนั้นนะคะที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยป้าเอยังไม่เกษียณนะคะอีกไม่กี่ปีก็เกษียณแล้วป้าเอเนี่ยเข้าใจผิดมาตลอดเลยว่าฉันทำงานตอนนี้รีบทำรีบจ่ายเงินฉันจะได้เงินเกษียณแต่ป้าเอไม่รู้เลยว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยมันน้อยนิดมากๆเลยเงินเกษียณเนี่ยเขาสะสมกันมา10 20 30 40 ปีนะคะถึงจะได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำแต่ป้าเอเนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อตอน60แล้ว 67เกษียณ65 67เนี่ยเกษียณจะได้สักเท่าไหร่ไม่ใช่ดูถูกนะคะแล้วงานที่ป้าเอทำด้วยกันกับแหม่มเนี่ยเป็นงานพาร์ทไทม์นะคะไม่ใช่เต็มเวลา8ชั่วโมง แล้วงานทำความสะอาดของป้าเอป้าเอก็ยังไม่ทิ้งนะคะป้าเอก็ทำควบ2ที่ค่ะทุกคนไปทำความสะอาดที่นึงแล้วก็มาทำด้วยกันที่แหม่มทำด้วยที่นึงนะคะ ทุกๆ ครั้งเวลาป้าเอมาเข้างานพร้อมกับแหม่มเนี่ยแหม่มจะชอบมากๆเลยเพราะว่าได้พูดได้คุยได้ถามได้รู้เรื่องราวต่างๆของป้าเอถ้าพูดง่ายๆก็คือเผือก <laughs> เผือก <laughs> สายเผือกเนาะ เผือกก็เผือกถ้าไม่เผือกก็ไม่รู้สิใช่ไหมอยากรู้อะไรก็ต้องถามไม่ใช่ไปแอบถามกระซิบกระซาบกับคนอื่นเนาะเราถามเขาตรงๆเลยป้าเอเป็นไงป้าเอก็บอกเดี๋ยววันนี้ถ้าเฮนรี่โทรมานะเดี๋ยวฉันจะให้เธอฟังด้วยจันสุดาเขามีตัวตนจริงๆวันนั้นแหม่มก็รอนะว่าเฮนรี่เนี่ยจะโทรมาหรือเปล่าป้าเอก็กระวนกระวายทำงานไม่เป็นสุขอยากจะให้แหม่มฟังว่าเฮนรี่ของป้าเอเนี่ยมีตัวตนจริงๆสรุปแล้ววันนั้นก็ไม่ได้โทรมาป้าเอก็เศร้าสร้อยเหงาหงอยกลับบ้านไปแต่แหม่มก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกป้าเวลามันอาจจะไม่ตรงกันเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่อเมริกาใช่ไหมป้าอ๋อฉันยังไม่ได้เล่าเธอใช่ไหมจันสุดาเขาอยู่มาเลเซียเขาไม่ได้อยู่อเมริกาเขาอยู่มาเลเซียเขาบอกว่าตอนนี้งานเยอะมากแล้วเขาต้องไปหลายๆที่หลายๆประเทศเลยแล้วล่าสุดนะจันสุดาฉันยังไม่ได้บอกเธอ เขาจะย้ายจากมาเลเซียมาอยู่ที่เยอรมันด้วยกันกับฉันแล้วเขาบอกว่าเขาส่งเงินมาด้วยเขาส่งเงินมาล่วงหน้าแล้วซึ่งเงินนี้ห้ามฉันไปบอกใครเธออย่าบอกใครนะจันสุดาอุ้ยตาย มาพูดออกกล้องแล้วเนี่ยไม่เป็นไรใช่ไหมนะมันเป็นเรื่องเก่าฉันมีเรื่องอะไรจะบอกเธอเมื่อวานเฮนรี่โทรมาหาฉันและก็บอกว่าตอนนี้เขาอยู่ที่มาเลเซียและกำลังจะย้ายมาเยอรมัน โอ้โหดีสิป้าย้ายมาเยอรมันป้าก็จะได้อยู่ด้วยกันกับเขาสิใช่เลยจันสุดาฉันดีใจมากเลยและที่สำคัญนะเขาบอกฉันว่าเขาจะปิดจ็อบทุกที่ทุกอย่างเลยแล้วมีเงินก้อนใหญ่ เขาจะส่งเงินก้อนนั้นมาให้ฉันก่อนแล้วเขาจะตามมา ในใจก็ เดาอีกแล้วนะคะว่าเป็นสแกมเมอร์นั่นแหละยังไงก็สแกมเมอร์ 99.99% แต่ไม่อยากคัดค้านป้าเอนะคะเห็นป้าเอเล่าอย่างมีความสุขและอีกอย่างหนึ่งแหม่มก็คิดว่าป้าเอคงไม่ได้ส่งเงินกับ ไม่ให้ส่งเงินกับนายเฮนรี่อะไรนี้นะคะเพราะว่าป้าเอก็ไม่ได้มีเงินนะแต่ถ้าเป็น10 50 100 200นี่ก็ไม่แน่นะคะแต่ถ้าเยอะๆนี่แกไม่มีแน่นอน จากนั้นแหม่มก็ถามต่อว่าป้า แล้วป้าเชื่อเหรอว่าเขาจะมาจริงๆเอาทำไมเธอพูดอย่างนี้อาจารย์สุดาหลายๆคนก็พูดกับฉันอย่างเงี้ยฉันรู้สึกไม่ชอบเลยอ่ะมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของฉันน่ะเขาจะมาไม่มามันอีกเรื่องนึงเขาจะเป็นสแกมเมอร์หรือว่ามาหลอกลวงฉันนั้นมันอีกเรื่องนึงเอาจริงๆนะอาจารย์สุดาฉันก็ไม่มีอะไรให้เขาหลอกลวงฉันอยากสนุกฉันอยากมีความสุขอยากมีเพื่อนคุยเลิกงานกลับบ้านไปฉันก็เหงาเธอรู้ไหมแหม่มก็รู้สึกสงสารป้าเอนะคะอย่างที่ป้าพูดก็ถูกนะถ้าเราไม่ไปส่งเงินให้เขาอะแล้วก็ไม่โทรหาเขาอะเราจะเสียอะไร เขาไม่รู้มีตัวตนหรือเปล่า ใช่ไหมคะถ้าเขาอยู่ใกล้ๆเราอาจจะไปเสียตัวเสียอะไรให้เขา หรือถ้าเรามีเงินเราอาจจะส่งให้เขาแต่นี่ไม่มีอะไรป้าเอไม่มีอะไรแหม่มขอเดาในข้อดีเอาไว้ก่อน ก็เลยไม่อยากคัดค้านป้าเอมากอยากให้ป้าเอมีเพื่อนคุยอยากให้มีที่ระบายแล้วก็แหม่มได้เผือกเรื่องของป้าเอทุกๆวันสนุกจะตายสนุกจะตาย ป้าเอคะแล้วเขาอยู่มาเลเซียจริงๆเหรอจริงเขาบอกว่าเขาย้ายไปหลายประเทศแล้วแล้วตอนนี้นะเขาเหนื่อยแล้วเขาจะเกษียณก่อนอายุแล้วเขาดีใจมากเลยที่ได้มารู้จักกับฉันเขาชอบประเทศเยอรมันมากๆแล้วเขาก็อยากจะมาอยู่ที่เยอรมันกับฉันด้วย โอ้โหแบบดีใจกับป้าจังเลยอะอยากให้เขามาเร็วๆนะป้า เขาบอกว่าเขาจะมาอีก2 อาทิตย์แล้วเขาส่งเงินมาก่อนเขาบอกว่าเขามีเงินเยอะมากซึ่งเขาให้ใครรู้ไม่ได้แล้วก็ โอนมาทางธนาคารไม่ได้ด้วยนะจันสุดาเพราะเดี๋ยวจะโดนภาษีเยอะ โอ้โหป้าเงินมันคงเยอะมากๆเลยนะเขาส่งมายังไงอะป้าเงินมันเยอะโอนเข้าธนาคารไม่ได้อะ เขาบอกว่าเขาส่งเป็นพัสดุมา ป้าคะ เงินเท่าไหร่หรอ เยอะมากจันสุดาเยอะอะเท่าไหร่ป้า หลายแสนยูโรเลยหลายแสนยูโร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 ใส่กล่องพัสดุส่งมาเนี่ยนะคะป้า จริงจันสุดาเธออย่าไปเล่าให้ใครฟังเนี่ยฉันก็รำคาญพวกเพื่อนๆฉันเหมือนกันฉันเล่าให้ฟังแล้วแต่ละคนก็มาว่าฉันว่าฉันโง่ว่าฉันเชื่อเขาหลอกจันสุดาเขาจะหลอกฉันทำไม เขาจะหลอกฉันเพื่ออะไร ป้าฟังนะ ป้าฟังดีๆ จันสุดาคนเนี้ย จริงใจกับป้านะแล้วก็รักด้วย ใครจะเอาเงินหลายแสนยูโรใส่กล่องส่งมาเยอรมันป้า เอาอีกแล้วจันสุดาฉันคิดแล้วไม่ผิดเลยเธอก็เหมือนกับคนอื่นน่ะฉันไม่คุยกับเธอละไม่ป้าแหม่มขอโทษนะป้าไม่ขอโทษนะป้าคือไม่ได้คิดในทางไม่ดีแต่แหม่มสงสัยอะป้าว่า เงินมันตั้งหลายแสนยูโรอะเขาส่งมาพัสดุแล้วมันไม่หายเหรอป้า ไม่หายจันสุดา เขาบอกว่าเขาเช็คได้ตลอดเส้นทางที่ส่งมาจากมาเลเซียมาถึงเยอรมันเขาบอกฉันทุกเส้นทางเลยนะจันสุดาว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วแล้วตอนนี้เขาบอกว่ากล่องเนี่ยมันอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้ว โอ้ดีใจจังเลยป้าจะมีเงินแล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะแม่ขอภาวนาให้เป็นเรื่องจริงแล้วก็ให้เฮนรี่มาหาป้าแล้วป้าก็อยู่กับเขาอย่างมีความสุขนะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักนะเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามาถึงที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วเขาทำเอกสารอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้ฉันไปรับเงินแสนจากกล่องพัสดุนั้นเหรอคะป้าใช่เขาบอกว่าต้องไปรับด้วยตัวเองเพราะว่าเงินมันเยอะ เอาป้าเขาส่งมาจากมาเลเซียมาถึงเยอรมันได้แล้วทำไมส่งจากแฟรงก์เฟิร์ตมาถึงเมืองเนิร์นเบิร์กไม่ได้อะป้า ก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนั้นอาจจะเป็นสำนักงานใหญ่ก็ได้นะจันสุดาฉันตื่นเต้นมากเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าฉันจะไปรับยังไงจันสุดาเธอขับรถได้นี่เธอมีใบขับขี่ด้วยอ่ะเธอพาฉันไปได้ใช่ไหมได้ป้าด้วยความยินดีเลยนะถ้าเกิดว่ากล่องนั้นมันมาเมื่อไหร่ป้าบอกหนูนะเดี๋ยวหนูพาไป กลับมาถึงบ้านแหม่มก็คิด จะบอกป้าเอยังไงดีนะ นี่มันคล้ายๆกับว่าเพ้อเจ้อไปทุกวันแล้วว่า แต่ช่างเหอะถ้าป้าเอไม่ได้ส่งเงินให้เขาก็คงไม่เจ็บตัวอะไร ก็ให้แกคุยไปเหมือนที่แกบอกว่า ความสุขของคนแก่ที่มีเพื่อนคุย วันต่อมาแหม่มก็ไปทำงานปกติแล้วก็ได้เจอป้าเออีกนะคะเราก็ได้คุยกันบางครั้งบางคราวเรื่องนี้แหม่มไม่อยากไปจี้ป้าเอมาก แล้ววันหนึ่งเราเลิกงานพร้อมกัน เสียงมือถือของป้าเอดังขึ้น ป้าเอก็ทำแบบอุ๊ยตกใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วก็ส่งสายตามาให้แหม่มแหม่มก็บอกว่าป้าเอเฮนรี่ใช่ไหมเฮนรี่ใช่ไหมป้า ป้าเอก็บอกว่าขอตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือเดินออกไปนอกห้องแต่งตัวสักครู่ก็วางหูไปและกลับเข้ามาเล่าให้แหม่มฟังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ จันสุดา เฮนรี่เขาโทรมาบอกว่าพัสดุที่เขาส่งมาที่มีเงินอยู่ในนั้นหลายแสนเนี่ยมาถึงแล้วแล้วก็เอกสารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแต่ อะไรคะป้าแต่อะไรแหม่มขอยกยอดไปเล่าคลิปต่อไปนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ยาวมากๆอีกแล้วนะคะแหม่มอยากจะถามทุกๆคนที่เข้ามาฟังว่าให้แหม่มเล่าต่อให้จบไปเลยทีเดียวหรือว่าเล่าเป็นตอนๆแบบนี้ครั้งละ20 นาทีกำลังดีหรือเพื่อนๆพี่ๆคิดว่ายังไงคะบางเรื่องเนี่ยมันยาวมากๆ40 นาทีหรือเป็นชั่วโมงแหม่มก็ไม่กล้าเล่ายาวขนาดนั้นกลัวคนจะเบื่อกลัวเพื่อนๆจะเบื่อกลัวพี่ๆจะเบื่อนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆบอกว่าเล่าไปเลยจันสุดาเล่าไปเลยแหม่มกะปิเล่ายาวๆเลยฉันนั่งฟังในห้องน้ำฉันนอนฟังเวลาก่อนจะนอนฉัน ฟังเวลาล้างถ้วยล้างชามซักผ้าทำสวนขับรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆพี่ๆช่วยคอมเมนต์มาบอกแหม่มหน่อยนะคะแหม่มจะได้เล่าตามใจคนที่ชอบฟังนะคะว่ารวดเดียวยาวจบไปเลยหรือเป็นตอน20 นาทีกำลังดี10 นาทีกำลังดีหรือกี่นาทีกำลังดีแหม่มจะมาปรับปรุงตามที่เพื่อนๆพี่ๆชอบฟังนะคะ ตอนนี้แหม่มก็จะดูนาฬิกา <laughs> ลืมใส่แหม่มก็ขอตัวก่อนนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลามื้อเย็นของลุงอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็กี่โมงแล้วไม่มีนาฬิกาแต่ก็เล่ายาวมาละวันนี้ตอนเช้าก็หยุดงานนะคะ1วันตื่นเช้ามาก็ซักผ้าโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วเดินไปหาน้องมินนะคะเอาปลาทูเค็มกับน้ำพริกไปฝากน้องมินแล้วก็เดินไปซื้อขนมปังกลับมาบ้านวันนี้อากาศหนาวมากๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณจากใจเลยนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆไม่โดนหลอกแล้วก็อย่าไปเชื่อใครง่ายๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ